ต้องบอกว่าปังและปังสุดๆ ตั้งแต่เลิกกับอดีตภรรยาสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ล่าสุดมาเปิดใจในรายการแฉว่าตั้งแต่เลิกกับแพรวพราวแสงทองหาเงินได้เกิน สิบ ล้าน เฉพาะค่าบัตรคอนเสิร์ตกลุ่มปิดรอบแรกก็ทะลุ สาม ล้าน รวมค่าพรีเซนเตอร์อีก สี่ถึงห้า ตัว และค่าสปอนเซอร์คอนเสิร์ตของค่ายเพลงอีกรวมถึงงานรีวิวมากมายที่แห่เข้ามา บอกเลยว่าปังและปัง นี่ยังไม่รวมธุรกิจออนไลน์กาแฟโกโก้นาริตะอีกบอกเลยว่ารุ่งสุดๆ ยิ่งโสดยิ่งปัง